สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม diamond phachara ในคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทที่ สิบหก นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทดลองแปลกนิดนึงนะก็คือเอาแต่เสียงอย่างเดียวเลยคราวนี้ไม่เอาภาพแล้วเพราะว่าเพื่อความที่คล่องตัวในการถ่ายทำให้มันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบางทีก็อาจจะฟังแต่เสียงกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้ดูภาพผมก็เลยอ่ะโอเคทดลองเอาเป็นเหมือนคล้ายๆกับพอดแคสต์ดูแล้วกัน ดูว่าถ้าผลตอบรับดีไม่ดียังไงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างนะครับว่าเออเนี่ยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ได้ดูภาพอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะผมก็จะได้ทำแบบนี้ไปเลยง่ายๆโอเคครับบทที่สิบหกวันนี้นะครับชื่อบทว่าเด็กสาวผู้เดินผิดทาง จะเป็นเรื่องราวต่อจากบทที่แล้วเลยที่ตอนนี้นะครับทางหนังสือพิมพ์เนี่ยก็เริ่มลงตีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ของตัวเองแล้วว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ก่อคดีฆาตกรรมกับหญิงสาวขายบริการทั้งสองรายและต่อมาคนร้ายสามารถก่อคดีฆาตกรรมอีกครั้งหนึ่งสำเร็จก็คือยูกิซึ่งเป็นเด็กสาวและเป็นลูกสาวจากตระกูลที่เรียกได้ว่ามีเงินในระดับหนึ่งเลยทีเดียวและที่สำคัญเนี่ยก็คืออายุเธอมันน้อยมากๆเลยจึงทำให้ทางสังคมในตอนนั้นเนี่ยทุกคนต่างตื่นตระหนกแล้วก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่คนร้ายลงมือกับเด็กหญิงที่อายุเพียงแค่สิบกว่าขวบเท่านั้นเองและในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับหลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เป็นเด็กอายุสิบกว่าขวบเหมือนกันกับยูกิเลยเธอคนนี้นะครับที่มีชื่อว่าชิเอะเนี่ยนอนหมดสติอยู่แต่ในวันนั้นเอง พ่อแม่ของเธอก็เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจนะครับที่โรงพักพ่อแม่ของเด็กหญิงชิเอะคนนี้นะครับทำงานค้าขายกับเหล่าทหารต่างถิ่นที่ถูกส่งมาประจำการในเมืองใกล้ๆนะครับพวกเขาจึงเปิดกว้างเรื่องของเกี่ยวกับเซ็กแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่โตสักเท่าไหร่ ซึ่งมันทำให้มันไม่แปลกใจเลยที่ชิเอะเนี่ยเธอจะเป็นเด็กที่แก่แดดเกินวัยนะครับในช่วงมัธยมต้นเนี่ยเธอย้ายโรงเรียนถึงสองครั้งจนกระทั่งมาอยู่ที่โรงเรียนโคคุเบียคุนะครับจึงเข้าที่เข้าทางแล้วทางตำรวจนะครับได้นำเด็กสาวสองคนที่มากับชิเอะในวันก่อนหน้านะครับที่ในตอนแรกจำได้ไหมครับว่ามีหญิงสาวมากันสามคนหนึ่งในนั้นมีชิเอะและเพื่อนของเธอสองคนวิ่งเข้ามาในตรอกแล้วไปตะโกนขึ้นไปข้างบนหาเคกิจิเนี่ยแล้วก็กลับออกไปแต่ชิเอะนะครับเป็นคนเดียวที่ไม่ได้กลับออกไปในวันนั้นเด็กสาวทั้งคู่นะครับให้การว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเธอที่มาเที่ยวอพาร์ตเมนต์แห่งนี้และพวกเธอเองก็เคยถูกเคกิจิเนี่ยกระทำอนาจารแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นที่มีเซ็กด้วยกัน เหตุที่ยังแวะเวียนเข้าออกโดยไม่เข็ดหลาบเนี่ยก็เพราะว่าอยากรู้อยากเห็น ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของเด็กสาววัยนี้นะครับ แล้วทั้งสองคนเนี่ยยังให้การว่าในเย็นวันนั้นเคกิจิได้ชวนกินข้าวด้วย แต่พวกเธอเนี่ยปฏิเสธและกลับออกมาโดยที่ทิ้งชิเอะไว้ข้างใน เพราะครอบครัวของพวกเธอเนี่ยเข้มงวดกว่ามาก ก็เลยกลับบ้านมาก่อนนะครับ แล้วในวันนั้นเองนะครับก็ยังไร้วี่แววเบาะแสของเคกิจิ ส่วนชิเอะก็ยังไม่ฟื้นตัวมาให้ปากคำ ราวๆเที่ยงในวันนั้นเนี่ยคินดะอิจิกับสารวัตรโทโดโรกิเนี่ยก็นัดเจอกับชูโจนานาโกะหรือว่าแฟนสาวคนใหม่ของพ่อเลี้ยงยูกินั่นเอง พวกเขานัดกันในร้านกาแฟบนห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในย่านกินซ่านะครับ นานาโกะเนี่ยเชิญทั้งสองคนมาพบเนื่องจากการมีจัดนิทรรศการแสดงภาพเขียนของเธออยู่ที่นั่นพอดี คุณนานาโกะนะครับเธอมีอายุราวๆประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม เท่านั้นเอง รูปร่างสูงเพรียวดูสง่า หน้าตาไม่ได้ถึงกับสวยเด่น เธอแต่งหน้าเพียงบางเบา ทว่าเครื่องหน้าคมเข้มส่งให้ดวงหน้าดูสดใสชวนมอง กิริยาท่าทางและวิธีพูดจาดูกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวา หน้าตาของเธอเนี่ยเป็นคนที่ดูเฉลียวฉลาดเลยทีเดียวนะครับ เธอกับยูสุเกะนะครับยังไม่ได้มั่นกัน เพราะว่าในตอนนี้เธออยากจะใช้ชีวิตเป็นแม่ม่ายไปก่อน แล้วก็คบหาดูใจกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทางเคกิจิเนี่ยก็เลยถามว่า เอ๊ะ เป็นแม่ม่ายหรอ ไม่เห็นยูสุเกะเคยเล่ามาก่อนเลย แสดงว่าคุณเคยแต่งงานมาก่อนละสิ นานาโกะจึงบอกว่าอดีตสามีของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปราวๆสองปีที่แล้วนะครับ ราวๆแปดปีก่อนเนี่ยเขาเคยได้ยินชื่อโคบายาชินานาโกะจิตรกรสาวซึ่งมีอนาคตไกล และเคยได้มีโอกาสชมผลงานของเธอด้วย แล้วเขาเองก็สงสัยมานานแล้วว่าโคบายาชินานาโกะอาจจะเป็นคนเดียวกับชูโจนานาโกะหรือว่าคุณนานาโกะคนนี้นี่เอง นานาโกะในตอนนั้นก็แปลกใจอย่างมากเลยที่รู้สึกว่า เอ๊ะ คินดะอิจิทำไมคุณถึงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับภาพเขียนมากขนาดนี้ แล้วก็ใช่แล้วล่ะโคบายาชินานาโกะคนนั้นที่ดังเมื่อแปดปีที่แล้วก็คือเธอเอง ซึ่งในตอนนั้นเองที่จู่ๆเธอก็หายไปจากวงการแล้วกลับมาใหม่เนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเองอยากจะกลับมาเป็นแม่บ้านที่ดีของสามีนะครับ แล้วก็มาใช้ชีวิตเขียนรูปภาพของเธออยู่ที่บ้าน แล้วก็เล่าให้ฟังอีกว่าสามีของเธอเนี่ยชื่อว่าชูโจทัตสึมะ เปิดบริษัทก่อสร้างที่ชื่อว่าชูโจกรุ๊ป สามีของเธอเนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัทแห่งนี้เองเนี่ยแหละ แล้วก็อายุมากกว่าเธออยู่หลายปีเลยทีเดียว แล้วเธอเองก็เล่าอีกว่าหลังจากเธอแต่งงานไปได้ห้าปีเนี่ยเธอก็ได้ตั้งท้องนะครับกับสามี แต่เธอเองก็โชคร้าย เพราะว่าเธอดันมาแท้งตอนขณะอายุครรภ์ได้เพียงหกเดือนเท่านั้นเอง แล้วหมอก็บอกอีกว่าไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไป ทั้งคู่ก็เลยเสียใจกันมากนะครับ แต่ว่าสามีของเธอเนี่ยโชคดีที่มีลูกกับภรรยาเก่าสองคน ก็เลยหมดห่วงเรื่องคนสืบทอดสกุลนะครับ แต่สำหรับเธอเองเนี่ยเธอรู้สึกเคว้งคว้างไปหมดเลยทีเดียว แต่ในช่วงเวลานั้นเองเธอก็ได้รู้จักกับคุณมายาโกะหรือว่าแม่ของยูกินะครับ เธอก็เลยเล่าต่ออีกว่า มายาโกะกับเธอเนี่ยเป็นศิษย์ร่วมสำนัก พวกเธอเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โออุมิอาคิโกะผู้ล่วงลับ มายาโกะเนี่ยเธอเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในฐานะจิตรกรหลังจากที่แต่งงานกับคุณจูโก หรือว่าพ่อที่แท้จริงของยูกินะครับ นานาโกะเองนะครับเธอได้มารู้จักกับมายาโกะเนี่ยในช่วงที่เธอกำลังเสียใจอย่างหนัก เพราะว่าสูญเสียลูกของเธอไปนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจบอกให้เธอเนี่ยกลับมาเขียนรูปใหม่แถมยังบอกอีกด้วยว่าถ้าอยากจะจัดแสดงผลงานนะเธอยินดีที่จะช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่เลยทีเดียว เธอเองก็มาช่วยอย่างเต็มที่นะครับจนกระทั่งได้ผลตอบรับดีเกินคาดเลยทีเดียว ซึ่งนิทรรศการอันนั้นถูกจัดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเมื่อสองปีที่แล้ว และนานาโกะเองนะครับก็ได้เข้าร่วมกลุ่มสมาชิกดอกพุตานกลุ่มเดียวกันกับที่มายาโกะอยู่ในช่วงสองปีที่แล้วเหมือนกันนะครับคือไอ้กลุ่มสมาชิกดอกพุตานนี่ก็คือเป็นกลุ่มสมาชิกที่เหมือนกับว่ารวบรวมสมาชิกพวกจิตรกรที่สนใจในการแสดงนิทรรศการต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็มีมายาโกะเนี่ยที่เขาอยู่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วก็มาชักชวนให้นานาโกะเธอเองมาเข้าร่วมกับกลุ่มดอกพุตานนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วนานาโกะเองนะครับเธอยังเล่าอีกว่าเหตุผลที่เธอกับยูสุเกะเนี่ยยังไม่ได้มั่นหมายหรือว่ายังไม่ได้แต่งงานกันเพียงแค่คบหากันเท่านั้นก็เพราะว่าตัวเธอเองรู้สึกว่าเธอมีข้อด่างพร้อยร้ายแรงอยู่ นั่นก็คือเธอไม่สามารถมีลูกให้กับยูสุเกะได้แต่ยูสุเกะเนี่ยก็บอกกับเธอนะครับว่าไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ว่า เธอเองก็รู้สึกลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีต่อไปเพราะว่าเธอรู้สึกว่ายูสุเกะเนี่ยเขาเป็นคนดีเกินไปก็เลยไม่อยากจะเห็นแก่ตัวนะครับที่จะเอายูสุเกะเอาไว้แบบนั้นหลังจากนั้นนานาโกะนะครับเธอก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับมิซาโอะภรรยาคนที่สามหรือว่าแม่เลี้ยงของเคกิจินะครับที่นานาโกะเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักมิซาโอะนะครับในวันครบรอบวันตายของคุณมายาโกะเธอบอกว่ามิซาโอะเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่สวยเพียบพร้อมแล้วยังบอกอีกว่าจะรับยูกิไปอยู่ด้วยซึ่งในตอนนั้นคินไดจิกับสารวัตรโทโดโรกิเนี่ยก็งงนะครับเพราะว่าเอ้าไหนยูกิบอกว่ายูกิเขาชอบคุณไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงไม่เอาไปอยู่ด้วยล่ะเธอจึงบอกว่ายูกิเนี่ยเป็นเด็กแก่แดดชอบพูดทีเล่นทีจริงว่าน้านานาโกะแต่งงานกับคุณพ่อสิหนูยินดีให้น้าเป็นแม่เลี้ยงเลยนะแล้วนานาโกะจึงบอกอีกว่าความจริงแล้วเรื่องนี้มันมีเคล็ดลับเคล็ดลับก็คือคุณมายาโกะเนี่ยเธอเป็นคนสวยมากแต่ว่ายูกิเนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายพ่อ เธอจึงมีปมด้อยเรื่องรูปร่างหน้าตาจนพานต่อต้านแม่ซึ่งเป็นคนสวยแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากคุณมายาโกะเสียชีวิตเนี่ยนานาโกะได้รับยูกิมาอยู่บ้านประมาณหนึ่งเดือน ในวันหนึ่งเธอนึกสนุกจึงจับแกมาเป็นแบบวาดรูปจึงเพิ่งสังเกตเห็นว่าความจริงยูกิมีส่วนคล้ายแม่ทีเดียวเธอจึงวาดรูปของยูกิโดยที่ดึงเอาจุดดีของแกออกมาปรากฏว่ายูกิเนี่ยถูกใจรูปเขียนนั่นมากเลยทีเดียว ซึ่งอย่างน้อยเธอเองก็ได้ทำให้รู้ว่ายูกิแล้วเธอก็เป็นคนสวยนะไม่ได้ขี้เหร่อย่างที่ชอบคิดเอาเอง คินดะอิจิเนี่ยจึงถามว่าแล้วคุณรับรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างยูกิกับเคกิจิหรือเปล่านานาโกะก็เลยตอบอย่างมั่นใจนะครับว่ารู้สิคะถึงขั้นหอบผ้าหอบผ่อนหนีไปตามกันเนี่ยเหตุก็เกิดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเมื่อสองปีก่อนหลังจากคุณมายาโกะแต่งงานใหม่ๆได้ไม่ถึงปีดูเหมือนกับว่ายูกิเนี่ยจะช็อกกับเหตุการณ์นั้นมากนะครับก็เลยทำเรื่องราวแบบนี้แต่เธอเองก็บอกอีกว่าเธอก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับเคกิจิสักเท่าไหร่นะครับเพียงแค่เคยเจอหน้ากันผ่านๆสารวัตรนะครับจึงถามกับนานาโกะไปว่าแล้วรู้ว่ายูกิเสียชีวิตเมื่อไหร่ นานาโกะจึงเล่านะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเธอได้มีไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งนะครับในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งจากนั้นเธอก็ได้มีนัดไปกินมื้อเย็นกับยูสุเกะแถวย่านกินซ่าแต่หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จเนี่ยทางสถานีแจ้งว่ามีโทรศัพท์จากนิตยสารรายสัปดาห์ซันเดย์ให้ฉันช่วยติดต่อกลับแล้วพอฉันโทรไปจึงทราบว่า คุณโทโมโกะสมาชิกกลุ่มดอกพุตานกลุ่มเดียวกับฉันเองเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานเสวนาเมื่อคืนเกิดอาการป่วยกระทันหันก็เลยไปงานไม่ได้คือโทโมโกะเนี่ยเขาเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วซึ่งเป็นโรคประจำตัวของเขาเองนะครับแล้วทางนิตยสารเนี่ยหาผู้ไปจัดงานไม่ได้ก็เลยให้นานาโกะเนี่ยไปแทนเธอก็เลยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับแล้วก็เลยต้องไปงานนั้นแทนจากนั้นราวๆประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยเธอโทรไปที่โรงพยาบาลเซนต์นิโคลายนะครับในช่วงนั้นยูสุเกะกำลังเดินทางไปโรงพักอยู่พอดีก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับแล้วเมื่อไม่เจอกันเนี่ยเจ้าตัวเองก็เลยฝากข้อความไว้ว่าขอยกเลิกนัดคืนนี้จากนั้นนะครับนานาโกะก็เลยเดินชมภาพเขียนในแกลเลอรี่อยู่ราวๆประมาณสองชั่วโมงเพื่อที่จะฆ่าเวลารอเวลาที่จะไปทำงานแทนคุณโทโมโกะนะครับแล้วก็ได้พยายามที่จะโทรไปหาโรงพยาบาลอีกครั้งแต่ก็ได้รับแจ้งว่ายูสุเกะเนี่ยยังไม่กลับมาเลย แล้วก็ได้ยินว่าเขาเนี่ยไปบ้านโอกาโดะหลังจากนั้นนะครับงานเสวนาที่เธอไปทำงานแทนโทโมโกะเนี่ยเริ่มราวๆประมาณหกโมงแล้วเธอก็ได้ทำงานของเธอไปจนกระทั่งเลิกงานประมาณสองทุ่มแล้วก็ได้แวะไปเยี่ยมคุณโทโมโกะที่ป่วยแล้วก็ไม่สามารถมาทำงานได้นะครับ บ้านของเธอเนี่ยอยู่ย่านเมจิโร่พอไปถึงคุณโทโมโกะก็เลยรีบเอาหนังสือพิมพ์ให้ดูบอกว่าลูกสาวของคุณมายาโกะเนี่ยถูกฆ่าก็คือยูกินั่นเองนะครับ ตอนนั้นพอรู้ข่าวเนี่ยเธอก็ตกใจมากเลยทีเดียวหลังจากนั้นเธอก็ได้ขอใช้โทรศัพท์บ้านคุณโทโมโกะเนี่ยโทรไปที่โรงพยาบาลโชคดีว่ายูสุเกะเนี่ยกลับมาแล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาสับสนทำอะไรไม่ถูกนานาโกะก็เลยรีบไปหายูสุเกะนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเธอเองก็มีนัดด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วคินดะอิจินะครับจึงบอกว่าถ้างั้นเขาขอถามอีกสักข้อละกันเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณมายาโกะตอนเกิดเหตุเองเนี่ยข่าวลงว่าเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์นานาโกะจึงรีบพูดขึ้นมานะครับว่า อุบัติเหตุในวันนั้นเองเนี่ยเธอเองก็มีส่วนผิดเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเกิดเมื่อวันที่สิบสองกันยายนปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเธอเองก็อยู่ที่นั่นด้วยที่คารุอิซาวะนะครับสถานตากอากาศในคารุอิซาวะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเงียบเหงามากๆผู้คนเนี่ยทยอยกันกลับโตเกียวกันหมดแล้วแต่กลุ่มดอกพุตานของเราเนี่ยตกลงกันว่าจะพยายามอยู่ให้ถึงวันที่ยี่สิบกันยาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดมายาโกะกับเธอนะครับพักกันอยู่คนละย่านกันแต่ปรากฏว่าราวๆสี่โมงเย็นของวันที่สิบสองมายาโกะเนี่ยก็ขับรถมาหาพวกเราบอกว่าจะกลับโตเกียวก่อนเพราะว่าสามีโทรมาบอกและอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาอีก แล้วก็ขอโทษที่ไม่สามารถอยู่ถึงวันที่ยี่สิบได้ตามตกลงแล้วค่อยไปเจอกันอีกทีที่โตเกียวหรือพูดง่ายๆก็คือเธอต้องการที่จะมาบอกลานานาโกะนั่นเองนะครับในตอนนั้นเนี่ยหมอกเริ่มลงจัดเธอก็เลยเตือนมายาโกะไปว่าขากลับไปเนี่ยทางแทบจะมองไม่เห็นเลยนะขับรถเนี่ยต้องระวังระวังหน่อยแล้วหลังจากนั้นเธอเองก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามายาโกะเนี่ยรีบร้อนกลับโตเกียวเพราะเรื่องของยูกิถ้าเธอได้รั้งเอาไว้สักหน่อยก็คงไม่ทำให้มายาโกะเนี่ยต้องเสียชีวิตซึ่งตรงนั้นเองนะครับเป็นปมที่เธอรู้สึกว่าเธอมีส่วนผิดในการที่ทำให้มายาโกะเนี่ยเสียชีวิตนะครับพอนานาโกะเล่าเรื่องนี้เสร็จเธอก็ได้ขอตัวกลับนะครับ แล้วสารวัตรกับคินดะอิจิก็เลยไปเดินดูนิทรรศการของคุณนานาโกะต่อไปผลงานของคุณนานาโกะในนิทรรศการนี้นะครับมีทั้งหมดสิบหกภาพด้วยกันคินดะอิจิและสารวัตรโทโดโรกิเนี่ยก็เดินดูอยู่ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงทุกๆภาพเนี่ยบ่งบอกเอกลักษณ์ชัดเจนจนสารวัตรโทโดโรกิเนี่ยได้แต่ตื่นตะลึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจความหมายเลยสักภาพก็แล้วแต่แต่การตวัดฝีแปรงอันเฉียบขาดและโทนสีอันร้อนแรงซึ่งสะท้อนความรักอิสระที่ไม่ยอมอยู่ใต้อานัตของใครเนี่ยก็ช่วยให้สารวัตรพอจะเดานิสัยใจคอของจิตรกรหญิงผู้นี้ได้จบไปกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทที่สิบหกในวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชื่นชอบเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้เวลาที่ผมลงคลิปปุ๊บมันจะได้เด้งปิ้งขึ้นมาที่โทรศัพท์ของทุกคนนะครับใครที่มีเรื่องราวอะไรอยากจะให้ผมมาเล่าในเชิงเหมือนพอดแคสต์แบบนี้เนี่ยก็ส่งมาให้ผมอ่านหรือว่านำมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าให้ฟังได้นะครับไว้ผมจะทำพอดแคสต์เล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆฟังอีกนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ